สนับสนุนโดยห้องลามูล ภัตตาคารรามายณะ ชั้น สาม King Power Complex ถนนรางน้ำ กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปด
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับวันนี้หุ้นไทยนะครับถ้าหากว่าดูตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันหนึ่งที่สดใสมากๆครับเพราะว่าวันนี้ดัชนีนะครับปิดครึ่งวันเช้านะครับบวกไปกว่า สิบ จุดครับคุณผู้ชมครับปิดตลาดวันนี้นะครับครึ่งวันนะครับปาเข้าไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ จุดแล้วนะฮะโอ้โห แหมทำสถิตินะครับขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ค่อนข้างหนาแน่นนะครับครึ่งวันก็ทะลุไปถึง สามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด ล้านบาทแล้วนะครับวันนี้บวกขึ้นไป สิบจุดสามสอง จุดครับขณะที่ตลาด MAI ครับวันนี้ก็บวกไป สามจุดหกหก จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้าสี่ จุดมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาทนะครับ สิบ อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายมากที่สุดวันนี้นะครับพาไปดูกันหน่อยแล้วฮะว่ามีหลายตัวนะครับที่วันนี้มี ยอดการซื้อขายขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่าง ยอดนะครับที่มีการซื้อขายมากที่สุดวันนี้นะครับครึ่งวัน อันดับหนึ่งครับ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ นวรัตน์นะฮะอันนี้โอ้โหก็ปรับขึ้นมานะครับสี่สิบสตางค์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับอันดับสอง B-Land นะครับ B-Land ก็บวกขึ้นมาสิบสตางค์อยู่ที่สองบาทยี่สิบหกสตางค์นะครับอันดับสาม True นะครับวันนี้ True ติดลบไปหลังจากที่เมื่อวานบวกขึ้นได้นะครับวันนี้ลดอยู่สิบสตางค์นะครับอันดับสี่ครับ Univenture นะครับบวกขึ้นมาสี่สิบสตางค์นะครับอยู่ที่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์อันดับห้าครับ Loxley ก็ยังเก็งกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะว่าน่าจะได้รับโครงการสัมปทานวางระบบที่พม่านะครับวันนี้บวกขึ้นไปอีกสามสิบสตางค์นะครับอยู่ที่เจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ อันดับ หกนะครับ บี ที เอส ครับบวกขึ้นมายี่สิบห้าสตางค์นะครับ อยู่ที่แปดบาทเก้าสิบสตางค์อันดับเจ็ด ที เอ็ม บี ครับบวกขึ้นไปแปดสตางค์นะครับอันดับแปด เจนนะครับ วันนี้ลดลงไปสิบเก้าสตางค์นะครับอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสตางค์อันดับเก้า Jasmine ครับบวกขึ้นไปสิบห้าสตางค์นะครับอยู่ที่เจ็ดบาทและก็อันดับสิบนะครับเดมโก้เดมโก้ก็บวกขึ้นมาเก้าสิบสตางค์ครับตอนนี้อยู่ที่สิบห้าบาทแล้วนะครับ กลับไปที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างครับวันนี้นะครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับบวกขึ้นมาสี่จุดนะครับขณะที่ NASDAQ นะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า จุดนะครับตอนนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ ฟิวเจอร์ตอนนี้บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสาม สิบแปด จุดหกศูนย์ จุดแล้วนะครับก็ถือว่าดาวโจนส์ก็ปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป สามสิบสาม จุดนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดค่อนข้างเยอะแล้วนะครับขณะที่ฝากฝั่งยุโรปนะครับ เอส ที เอส อี หนึ่งร้อย ลอนดอนนะครับวันนี้บวกขึ้นมา สิบ จุดครับอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จุด ซี เอ ซี สี่สิบ ปารีสนะครับบวกขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด จุดแล้วก็ ดัค เยอรมนีนะครับบวกขึ้นมา สิบสองจุดห้าศูนย์ จุดนะครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสอง จุด กลับมาที่เอเชียกันบ้างครับแหมก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ในทิศทางบวกเช่นเดียวกันนะครับนิกเกอิโตเกียวครับวันนี้บวกขึ้นไป สองร้อยแปดสิบแปด จุดแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหก จุดแต่สเตทไทม์สิงคโปร์นี่สวนทางกับ ตลาดเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าวันนี้สิงคโปร์ลดลงไป สองจุดสามเจ็ด จุดฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับวันนี้บวกขึ้นมาสูงถึง สี่ร้อยสอง จุดนะครับเวสเทจไต้หวันบวกขึ้นมา สี่สิบแปด จุดจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะครับบวกขึ้นมา ยี่สิบสาม จุดนะครับคอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าสาม จุด แล้วก็คอมโพสิตตลาดหุ้นโซลนะครับ อันนี้ก็สวนทางกับตลาดเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าลดลงไป สามจุดสี่สอง จุดแต่ก็ยังยืนเหนือ สองพัน จุดได้นะครับล่าสุดอยู่ที่ สองพันจุดเก้าแปด จุดนะครับ มาที่ค่าเงินบาทกันบ้างครับค่าเงินบาทของบ้านเราวันนี้นะครับเปิดตลาดมาก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยจากเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เปิดตลาดนะครับ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ถึง ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับปิดตลาดนะครับเมื่อวานตอนเย็น ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ถึง ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ขณะที่ทองคำนะครับวันนี้ทองคำในบ้านเราปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับทองคำแท่งรับซื้อนะครับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทขณะที่ทองรูปพรรณนะครับ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท ขายออก สองหมื่น สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ย้อนกลับมาดูเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนพยายามจับจ้องนะครับว่าจะมีหุ้นตัวใหม่ๆเข้าที่จะใช้เกณฑ์ cash balance หรือเปล่าหลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับออกเกณฑ์นี้มาเพื่อควบคุมหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูงๆนะครับหรือพูดง่ายๆว่าหุ้นร้อนนั่นเองนะครับล่าสุดนะครับวันนี้นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ครับว่าอาจจะมีหุ้นสิบตัวครับที่อาจจะเข้าเกณฑ์ cash balance ใหม่นี้นะครับหุ้นตัวแรกครับพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้าง หุ้นตัวแรกครับ ไอ ที ดี อิตาเลียนไทยแม่โอ้โหร้อนแรงมาหลายวันติดต่อกันนะครับก็ อาจจะมีโอกาสแล้วว่าสัปดาห์นี้หุ้นอิตาเลียนไทยนะครับอาจจะติดเกณฑ์ cash balance ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตัวที่สองนะครับ ไอ เน็ต ครับอินเทอร์เน็ตประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นหนึ่งที่มีราคานะครับขึ้นมาปรับตัวขึ้นขั้นเยอะนะฮะขณะที่ตัวต่อไปครับตัวที่สามยูเรกาดีไซน์นะครับเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเรานี่ไม่นานเองนะฮะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเองนะครับก็เข้ามาอยู่ ในเกณฑ์นี้แล้วนะฮะคาดการณ์กันว่ามีโอกาสสูงครับที่เย็นนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์จะมีการประกาศยูเรกาน่าจะเป็นหนึ่งในนั้น ตัวที่สี่ครับ เอ็น เอ็ม จี Nation Multimedia Group จำกัดมหาชนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าถ้าดูพื้นฐานก็ มีความสมเหตุสมผลพอสมควรนะฮะในการปรับขึ้นมาแต่แน่นอนว่าเมื่อราคาหุ้นตัวนี้ปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะจากในช่วงที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วเนี่ย ก็เลยทำให้ตลาดหลักทรัพย์นะครับมีโอกาสที่จะ เอาหุ้นตัวนี้นะครับเข้าไปอยู่ในเกณฑ์ cash balance เพิ่มเติมด้วยนะครับขณะที่ตัวที่ห้าครับ บริษัท Evolution Capital นะครับหรือว่าตัวย่อว่า E นั่นเองนะครับตัวที่หกสามารถ iMobile นะครับ เอส เอ็ม ไอ ตัวต่อไปครับบริษัทตรงหัว Communication นะครับหรือว่า ที เอช นั่นเองนะครับตัวต่อไปก็มี อาร์ ซี ไอ ครับ Royal Ceramic อุตสาหกรรมนะครับและก็ Gen นะครับ General Engineering จำกัดมหาชนนะครับรวมไปถึงใบแสดง สิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญนะครับของ General Engineering นะครับหรือว่า Gen Warrant สาม นั่นเองนะครับมีโอกาสจะเข้าข่ายที่ต้องใช้เกณฑ์ Cash Balance นะครับโดยคาดนะครับว่าสิบตัวนี้นะครับน่าจะเริ่มใช้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้และก็ใช้ต่อเนื่องไปถึงหกสัปดาห์แต่ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับของ นักวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.ฟิลิปประเทศไทยนะครับอันนี้ยังไม่มีการประกาศออกมาจริงๆนะครับต้องรอช่วงเย็นนี้แล้วว่าตลาดหลักทรัพย์จะมีการออกเกณฑ์นี้ออกมากับหุ้นตัวอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ขณะที่หุ้น อาร์ ซี ไอ ครับ อาร์ ซี ไอ ก็คือ Royal Ceramic อุตสาหกรรมนะครับ ที่เขาคาดกันว่านะครับจะ ใช้เกณฑ์นี้ต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตลาดหลักทรัพย์ได้ประกาศให้ อาร์ ซี ไอ เป็นหลักทรัพย์ที่สมาชิกจะต้อง ดำเนินการให้ลูกค้าวางเงินสดไว้ล่วงหน้ากับสมาชิกเต็มจำนวนนะครับหรือพูดง่ายๆว่าใช้เกณฑ์ Cash Balance นะครับมีผลตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงวันที่แปดมีนาคมก็คือวันนี้นะครับและดูแล้วหุ้นตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลดความร้อนแรงลงไปนะครับก็มีโอกาสที่จะมีการขยายเวลาสำหรับใช้เกณฑ์ Cash Balance หุ้นตัวนี้ต่อไปนะครับขณะที่หุ้น Gen นะครับ General Engineering นะครับ การคำนวณเข้าเกณฑ์ Cash Balance ครั้งนี้เนี่ยได้มีการหักกำไรการประเมินมูลค่าเงินลงทุนชั่วคราวก็เลยเข้าเกณฑ์นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่หักเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะติดเกณฑ์ Cash Balance นะครับเพราะว่ามีค่า พี อี Ratio นะครับประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง เท่านะครับแต่ในหลักความเป็นจริงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหักออกแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ค่า พี อี Ratio นะครับขึ้นไปสูงกว่าปกตินะครับ ก็เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งแล้วว่าเย็นนี้นะครับตลาดหลักทรัพย์จะประกาศออกมาเป็นยังไงบ้างก็อาจจะ เข้าข่ายสิบตัวนี้ทั้งหมดก็ได้หรือว่าอาจจะมีบางตัวนะครับไม่เข้าข่ายนะครับเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์เท่านั้นเองนะครับอ่ะส่วนนะครับหุ้นที่นะครับมีตัวขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับก็จะเป็นไปตามจอภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่แหละฮะสิบเอ็ดมีนาคมนะครับก็คือวันจันทร์ที่ถึงนี้นะครับ หุ้นเหล่านี้นะครับจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับหมายความว่าถ้าหากว่ามีการซื้อหุ้นตัวนั้นในวันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี จะไม่ได้รับเงินปันผลนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ตัดสินใจดีๆนะครับว่าจะซื้อดีหรือเปล่าหรือว่าคนที่ถือไว้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าหากว่าขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี แล้วก็เตรียมที่จะได้รับเงินปันผลแล้วนะครับขณะที่วันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับก็จะมีหุ้นอีกหลายตัวนะครับที่จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับหนึ่งในนั้นก็คือบริษัท เอ็น บี ซี นะครับที่จะจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ หก สตางค์ด้วยนะครับแล้วก็นายนะครับเป็น อีกบริษัทในเครือของ Nation ของเรานะครับที่จะจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ สิบห้า สตางค์นั่นเองนะครับนี่ก็คือ รายชื่อนะครับของหุ้นที่จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบสอง มีนาคมก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้แหละฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาตรวจสอบทิศทางตลาดหุ้นกันหน่อยแล้วฮะว่าจากการที่ปรับขึ้นไปได้เยอะมากนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาปาเข้าไปตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดแล้วนะครับช่วงบ่ายจะเป็นไงเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ